สวัสดีครับกล้าผมดูมาในจะมา cast เกม FC Mobile นะครับ อันนี้เป็นศึกแมนยูเจอกับทีมอะไรนะครับ แป๊บหนึ่งขอนึกชื่อนะครับจำไม่ได้นะครับ ขออภัยนะครับ เป็นทีมนาโปลีนั่นแหละครับมานะครับมีอันนี้ตัวจริงมีมาคัสแรดฟอร์ด มาส่งบอลนะมาคัสแรดฟอร์ดลากเดียวครับลากเดียวดิจิตอลส่งครับ ฟึบฟึบส่งครับส่งให้กองกลางครับส่งให้มาคัสแรดฟอร์ดต่อ ส่งให้คาเซมิโร่นะคาเซมิโร่ ดึงมา อ่านผิดก็ขออภัยครับโอ้โหโขกเกือบเข้าครับมาคัสแรดฟอร์ดก็มาต่อเลยนะคลิปนี้ก็อาจจะสั้นไปหน่อยครับขออภัยครับ โขกครับโขกตั้งมา ส่งครับ ตอนนี้ผมกดฝั่งตรงข้ามไม่ให้มาหน้าประตูผมครับส่งต่อครับ มาคัสแรดฟอร์ดไปหน้าครับ นี่ครับโอ้โหไม่ใช่กองหน้า <laughs> ไม่ใช่มาคัสแรดฟอร์ดนะขออภัยครับ ก็ผมไม่ได้เชียร์แมนยูครับเนื่องจากคลิปฟุตบอล คลิปที่แล้วผมเขียนว่าแมนยูกากนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับที่เล่นในแพ้นะครับผมฝีมือไม่ดีเองครับ ทีมเขาก็ค่อนข้างดีนะแต่ช่วงนี้อยู่ที่6นะครับ ก็ขออภัยสำหรับแฟนแมนยูจริงๆนะครับ เจอจานเล่นงานนะเมื่อกี้สไลด์แม่งครับ <laughs> มันไส้ครับ นี่ครับโดนลากมาครับ25 นาทีจะโดนไหมไม่โดนนะครับ โอ้โห ที่ฝั่งตรงข้ามได้เตะมุมครับก็มาต่อกันเลยนะ จะเตะมุมมาเปิดเข้ากลางโคกออก เข้ามือโอนาน่าครับโอนาน่านี่เหนียวจริงๆครับส่งก็เป็นโกลที่ใช้เท้าครับ นี่ครับกองหน้าผมครับ วิ่งไปครับวิ่ง press วิ่ง press นะครับ ขออภัยนะครับกับเสียงรบกวน มาต่อครับ ฮึบฮึบฮึบดัก ได้ครับเล่นต่อ ฮึบมา กองหน้าชื่ออะไรนะ มาเรีย ขอไปครับใครอ่านทันก็อ่านชื่อกองหน้าแล้วก็ฝากคอมเมนต์นะฝากกดไลค์กดติดตามเนี่ยผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับ คลิปนี้ผมไม่ได้เงินแล้วผมทำเพราะความสุขของตัวเองนี่นะอยาก แชร์ความสุขครับส่งไปให้กองหน้านะครับ ฟุบมาคาราดฟอร์ดดึงหลบฟุบฟุบฟุบดึงมาล้มครับ ล้มหน้าโกด้วยครับแต่จานไม่เห็นนะหมดเวลาไปซะก่อนนะน่าเสียดายครับแต่ครึ่งแรกเสมอ 0-0 ถือว่าไม่แย่ครับเริ่มมาครึ่งหลังครับ นาโปลีได้เคลียร์นะครับ ผมก็ไล่ press ครับไล่ press ชึบ ได้ไหมไม่ได้ครับ นี่ครับโอซิงเมงครับ นี่ครับกองหน้าผม ต่อไปผมจะเอาแม็กไกวมายืนกองหน้านะครับ ล้อเล่นนะครับล้อเล่นตัว แม็กไกวมันเล่นกองหลังนะครับ ใครดูก็รู้ช่วงนี้ฟอร์มพี่แกอย่างโหด ก็ขอไว้ครับ นี่ครับมาแล้วมัสลุดฮอยลุน ผมรู้จักแค่บางคนนะผมไม่ใช่แฟนปีศาจแดงครับ นี่ครับโดนครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ก็มาแล้วมัสลุดฮอยลุนครับจะลงมาแก้เกมได้ไหมครับ ในฐานะสุดยอดกองหน้าครับหรือเปล่า วงเล็บว่าหรือเปล่านะครับมาต่อครับ อันนี้ครับ ส่งไปครับได้เล่นในตรงนี้นะครับ มาคาราฟอร์ดมาสลุดฮอยลุน ลากเดียวลากเดียวลากเดียวโอ้โหโดน ดึงลูกหน้าโกครับต่อครับ โอ้โหก็โดนกันได้อีกครับ ฝั่งนั้นเขาน่าจะเล่นเกมรับอย่างหนาแน่นนะครับเขายิงได้หนึ่งลูกครับ ถ้าปล่อยลูกสองเขาน่าจะได้ใจครับ มาต่อกันนะครับ
นะครับ ก็ โดนลากมาถึงบริเวณหน้ากรอบเขตโทษนะครับ จะโดนไหมครับ สกัดไว้ได้ไหมโอเคครับ รอดอยู่ครับ โอนาน่ารับไม่ได้ครับ แล้วก็เปิดยาวครับ มา มาสลุดฮอยลุนโคงตั้งนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ขออภัยครับ ก็ส่งมาครับ มาเล่นแต่แถว กองหลังเลยนะครับนี่ครับมาล็อกหลบไม่ได้ครับ แข็งเหลือเกินนะครับทีมที่ผมเจอเนี่ย นี่คือนาทีที่ 83 นะครับ จะโดนลูก2ไหมครับ โดนนะครับเรียบร้อยครับ ขออภัยกับช่วงเสียงที่เงียบด้วยครับ อันนี้เหลืออีก 4 นาทีครับ ไม่รู้ว่าผมจะเอาอยู่หรือเปล่าครับ เอาส่งให้ยิงอีกครับ เอาเรียบร้อยครับ ยิงเข้าประตูครับพลาดหนักครับ เมื่อกี้มันยิงเหินออกนะครับ อันนี้ผมว่าไม่น่าชนะแล้วนะครับ เหลือแค่ 3 นาทีนะครับ เกมก็จวนจะจบอยู่แล้วนะครับ ก็สู้ได้แค่นี้นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ กราบขอบคุณที่มารับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บาย